ยินดีต้อนรับสู่ช่องลับขวานนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแบรนด์รถยนต์ที่หรูหราที่สุดกัน ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับพวกเรา คือโรลส์-รอยซ์ โรลส์-รอยซ์เป็นสุดยอดแห่งอุตสาหกรรมยานยนต์ และคุณอาจจะรู้ว่าโรลส์-รอยซ์เคยครองแชมป์รถที่มีความเร็วมากที่สุดในโลกมาแล้ว และพวกเขาก็ยังเคยสร้างเครื่องยนต์เจ็ตที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วย ในปี 2516 โรลส์-รอยซ์ คาร์ได้แยกบริษัทออกมาจากอุตสาหกรรมเครื่องยนต์เครื่องบินที่ยังคงติดสัญญาทางทหารอยู่ ถ้าหากว่าคุณเพิ่งเคยเข้ามาชมช่องของพวกเราเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับนะครับ และให้แน่ใจว่าได้กดติดตามพวกเราที่ปุ่มด้านล่างขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปความรู้ดีๆ ใหม่ๆ จากพวกเราลับขวานครับ แล้ววันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาพบกับบางสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโรลส์-รอยซ์ถ้าคุณพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 1 โลโก้ที่อยู่บนกระโปรงหน้ารถถูกเรียกว่า Spirit of Ecstasy หรือหญิงสาวผู้เป็นเทพีนำโชคของรถ มันจำลองตามผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีเลนอร์ ทอร์ตัน และเธอมีความสัมพันธ์ลับที่ยาวนานกับชายคนหนึ่งที่อยู่ในแนวหน้าของวงการแข่งรถ คนรักของเธอเป็นคนที่ร่ำรวยมาก และต้องการที่จะแสดงความรักต่อเธอ ดังนั้นเขาจึงมอบหมายให้ช่างแกะสลัก ให้วางเอเลนอร์ไว้หน้ารถของเขา ในรถรุ่นแรกๆ เทพีนำโชคจะมีเสื้อที่กระพือออก และมีนิ้วชี้ของมือข้างซ้าย แตะไว้ที่ริมฝีปาก ซึ่งทอร์ตันก็คือคนรักของมอตกูนั่นเอง แต่ตัวมอตกูนั้นเป็นชายสูงศักดิ์ไม่สามารถแต่งงานกับทอร์ตันได้ รูปปั้นนี้จึงหมายถึงความรักลับๆของเขาทั้งสองคนนั่นเอง อันดับที่ 2 ราคาของ Spirit of Ecstasy อย่างเดียว มีค่ามากถึง 1,300 ล้านบาท ในปี 2545 BMW ได้สรุปการเข้าซื้อกิจการของแบรนด์โรลส์-รอยซ์จาก Volkswagen บริษัทสิ้นสุดลงด้วยการจ่ายเงิน 1,300 ล้านบาท เพียงเพื่อได้สิทธิ์ในการใช้สัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy และวันนี้คุณสามารถสั่งทำสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ได้เอง โดยสามารถเลือกเป็นทองคำหรือคริสตัลได้เช่นกัน และเรื่องความปลอดภัยของรูปปั้นขนาดเล็กนี้ไม่ต้องห่วงครับ สามารถซ่อนไว้ในกระโปรงรถของคุณได้เลย อันดับที่ 3 ชาลส์ สจวตโล เป็นคนแรกที่บินไปกับช่องแคบอังกฤษ ชาลส์ สจวตโล เขาเป็นนักบินตัวยง และเขาได้บินข้ามช่องแคบของอังกฤษไปกลับในเวลา 95 นาที ด้วยเครื่องเวสไฟเออร์ของเขา และเขายังเป็นคนแรกของอังกฤษที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเครื่องบินตก ในวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2453 อันดับที่ 4 เครื่องยนต์ R เป็นสิ่งที่เร็วที่สุดในโลก ในช่วงทศวรรษที่ 2473 มันได้ทำลายทุกสถิติที่มนุษย์ทุกคนรู้จัก โดยทำความเร็วได้มากถึง 640 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เซอร์เฮนรี่ เซแกรม ได้บันทึกความเร็วบนน้ำบนเรือของเขา ต่อมาพวกเขาก็ชนะรางวัลสไนเดอร์ที่เป็นการแข่งขันในเรื่องของความเร็ว เครื่องยนต์ R ถูกวางลงในรถของโรลส์-รอยซ์และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 482 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้กลายเป็นรถยนต์ที่มีความเร็วที่สุดในโลกในขณะนั้น อันดับที่ 5 เซอร์แฮนรี่ รอยสร้างภาพร่างทางวิศวกรรมเบื้องต้นของเครื่องยนต์ขณะที่อยู่บนชายหาด เขากำลังเดินลงชายหาดพร้อมกับวิศวกรของเขาหลายคน เพื่อช่วยกันคิดหาวิธีการสร้างเครื่องยนต์ของเขา และเขาก็ทำแบบร่างอย่างรวดเร็วทันที เมื่อพวกเขารู้วิธีที่จะทำให้มันไม่ระเบิด ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถเอาชนะเครื่องยนต์ Nazi the Mirror ได้ ถึงจะใช้เวลานานในการผลิต แต่สุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จ และกลายเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินรบสปีดไฟเออร์ในตำนาน อันดับที่ 6 โรลส์-รอยซ์สร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ แน่นอนพวกเขาทำภายใต้ข้อตกลงกับรัฐบาล ย้อนหลังไปในปี 2493 โรลส์-รอยซ์ได้สร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของตัวเองสำหรับเรือดำน้ำของอังกฤษ ด้วยความช่วยเหลือด้านเทคนิคของสหรัฐ เพื่อแลกเปลี่ยนการที่ต้องช่วยให้สหรัฐทำให้เรือดำน้ำมีความเงียบมากขึ้น อันดับที่ 7 โรลส์-รอยซ์ถูกสร้างและออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับรถไฟและม้า เมื่อโรลส์-รอยซ์ก่อตั้งบริษัทโรลส์-รอยซ์จำกัด พวกเขาออกเดินทางเพื่อพิสูจน์ว่ารถยนต์คันนี้จะกลายเป็นเครื่องมือในการเดินทางแทนรถไฟและรถม้าได้ มีการโฆษณาล่วงหน้าของบริษัทที่มีข้อความรับรองจากเจ้าของไว้ว่า ฉันอาจพูดได้ว่ารถของฉันเป็นความฝันที่สมบูรณ์แบบ และมันน่าเชื่อถือได้ อันดับที่ 8 โรลและรอยไม่เคยที่มีรูปถ่ายอยู่ภาพเดียวกัน เชื่อเถอะพวกเราได้ลองพยายามหาแล้ว และลงเอยด้วยการที่ไม่พบลูกของทั้งสองอยู่ด้วยกันเลย อันดับที่ 9 ตัวอักษร RR ที่อยู่บนล้อจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่กลับหัวเสมอ ตัวอักษร RR ที่อยู่บนล้อเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความหรูหรา มันมีระบบที่บังคับให้ตัวอักษรไม่กลับหัวลง แม้ว่าคุณจะเบรกก็ตาม ตัวอักษรก็อยู่ในตำแหน่งนี้เสมอ อันดับที่ 10 เซอร์เฮนรี่ รอยเป็นที่รู้จักในนาม R ที่โรงงานเสมอ การเข้าไปพูดคุยกับพนักงาน โดยเรียกชื่อกันด้วยชื่อเล่น และการจดบันทึกสิ่งต่างๆไว้ ยังคงปฏิบัติต่อกันมาในโรงงานโรลส์-รอยซ์จนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 11 ฮ่องกง มีจำนวนรถโรลส์-รอยซ์มากที่สุดในโลกเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนประชากร เมื่อพิจารณาถึงความหรูหรา รถยนต์โรลส์-รอยซ์เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความมั่งคั่งในฮ่องกง ฮ่องกงจึงเป็นเมืองที่มีรถยนต์โรลส์-รอยซ์มากที่สุดเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร โรงแรมเพนินซูล่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของโรลส์-รอยซ์ในฮ่องกง อันดับที่ 12 รถยนต์โรลส์-รอยซ์ที่แพงที่สุดในโลก จนถึงตอนนี้มีราคา 278 ล้านบาท รถของโรลส์-รอยซ์ที่แพงที่สุดในโลกมีชื่อว่า Phantom Solid Gold และตามชื่อของมัน รถคันนี้ใช้ทอง 120 กิโลกรัม 18 กะรัต ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างกระจังหน้า และในส่วนของล้อ และในตอนนี้ Phantom Solid Gold ยังคงได้รับมงกุฎในฐานะโรลส์-รอยซ์ที่แพงที่สุดในโลก อันดับที่ 13 ระบบที่ทำงานอัตโนมัติของที่เขี่ยบุหรี่ของรถยนต์โรลส์-รอยซ์รุ่นใหม่ๆ นี่เป็นข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนของความใส่ใจในรายละเอียด ที่ทำให้รถยนต์ที่เหลือเชื่อเหล่านี้ มีระบบที่ทำงานอัตโนมัติ เพื่อทำความสะอาดที่เขี่ยบุหรี่ ดังนั้นคุณจะเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ของคุณเสมอ อันดับที่ 14 กระจังหน้าของโรลส์-รอยซ์ทั้งหมดถูกผลิตขึ้นด้วยมือ กระจังหน้าของโรลส์-รอยซ์จะต้องใช้เวลา 1 วันและคน 1 คนในการสร้างขึ้นมา จากนั้นใช้เวลาอีก 5 ชั่วโมงในการขัดมัน ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้ออกแบบกระจังหน้าหรือโลโก้ RR ที่เป็นสัญลักษณ์ของโรลส์-รอยซ์ซึ่งเพิ่งได้จดทะเบียนการค้าในปี 2517 อันดับที่ 15 โรลส์-รอยซ์ที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงใช้วิ่งอยู่บนถนนนั้น คือปี 1904 รุ่น 10 HP เจ้าของก็คือมิสเตอร์โทมัสเลิฟจูเนียร์ในสกอตแลนด์ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพโดยรวมของรถยนต์โรลส์-รอยซ์ที่น่าเหลือเชื่อเหล่านี้ และเพราะคุณยังอยู่กับเรา และนี่คือโบนัสความรู้พิเศษสำหรับคุณ ตั้งแต่ต้นจนจบโรลส์-รอยซ์ใช้เวลา 6 เดือนในการสร้างรถยนต์โรลส์-รอยซ์ 1 คัน ในอีกด้านหนึ่งบริษัทโตโยต้าใช้เวลาเพียงแค่ 13 ชั่วโมงในการสร้างรถยนต์ 1 คัน หากคุณได้รับสิ่งใหม่ๆในคลิปนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ เรายังมีคลิปความรู้ดีๆอีกมากกว่า 1,000 คลิป ที่คิดว่าคุณน่าจะชอบ เพียงคลิกที่คลิปทางซ้ายหรือขวา และอย่าลืมลับขวานของคุณให้คมอยู่เสมอด้วยนะครับ